ระวังตัวนะ
อ๋อนี่ ไม่มานี่น้องมานี่
ดูแลกันหน่อยไม่ได้องค์หญิง เฮ้ยแล้วก็เธอตัวใหญ่ๆหัวข้ามไปกันหมดแล้วไหม
บอกว่า ยังมาขึ้นมาช้าเลยไม่ได้เดินไปหา
กลับบ้านหมดแล้วรู้ก่อนมาเต็มจอเลยเนาะ เดี๋ยวนี่ใช่บ้านกระหม่อมไหม
มาทันร้องเพลงแต่ว่ามาตอน แม่หลีดร้องพอดี
ไอ้มึงยิงเด็กที่ยังไง
ยังไม่ได้เดินไปเห็นพี่ป๋อมไม่ได้เดินไปไงพอดี
ไม่ได้เยี่ยวไว้
ถ่ายรูป
เดี๋ยวรอองค์หญิงมาทำอยู่บนตอมะขามเทศก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างใน
หมดที่จะอยู่
ต่อไปนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ตัวเองอย่าทำงานหนักนะ
ฮะ
เขาเป็นห่วง
เป็นห่วงมากเลยเหรอ
คุณชีช่วย
พระ
พระไม่ว่างพระหลับ
จำวัด
นี่เป็นใครเนี่ยมากอดน้องสาวนี่มานั่ง กงเลย มึงตายเลยอย่าอยู่เลยตาย
อะไรเนี่ย
เสียงใครจะไหลมองคุย
ไอ้
ทำไมมาลงกันแบบนี้
ใครลงแก
นี่ใครเนี่ย
พี่น้องตกใจ
โอ้ยมานี่ ใจเย็นๆไม่มีอะไรนะจ๊ะอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น
น้อง กู น้องกูมากอดอย่างนี้ได้ยังไงน้องกูกูต้องเอาของกูมั่ง
อ้าว
อะไร
พูด
ที่ไหนแก
สินสอดทองมั่นนะแล้ว
โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา
น้อง
อยู่กับเนื้อกับตัวนะ
ลมพายมองมา
ตกใจ
อย่าดุสิ
เอ๊ะดุไม่ได้
โอ้
หวานอ่อนเว้ย
โอ้
ตกใจ
คอยก็ไม่ได้ดังก็ไม่ได้นี่นะกลัวติดต่างแม่
ต่างแม่เป็นไง
ต่างแม่กูว่าหนูอยู่บ้านนะลูกเดี๋ยวแม่ทำงานหายไป2 เดือนได้โอ้โหมาเป็นรถปิกอัพเลย
ขนของมาให้มึงเต็มรถเลย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ผัวแม่กู โอ้โหตกกลางคืนทะเลาะกันให้เกลียวหมด
เหรอ
กูก่อนมึงก่อนกูก่อนสัก3 วันแม่กูตายเลย นี่ใครเนี่ย
ฉันก็ว่าวลาย กลายเป็นคนแล้ว
พี่ดูฉันนะ
และตอนนี้ได้เสียกับน้องสาวแกแล้ว
ได้เสียกันเยอะไหม
3 เดือนตอนนี้ ท้อง3 เดือนแล้ว
โอ้โห3 เดือน
3 เดือน
แล้วไอ้หน้าเหี้ยไปตลาดยังไง3 เดือนเลย เฮ้ยโอ้โหแล้วมึงหลงไปที่ไหนมานักหนาแล้วไอ้หน้าส้นตีน
มึงลองดู
แล้วแกนั่งกันดูยังไงดูลิเกยังไง3 เดือนเลยนะ บ้านช่องไม่ต้องกลับแล้วตอนนี้ผัวแกมีเมียใหม่แล้ว นี่มีผู้หญิงมาหา
ใคร
แล้วผู้หญิงก็จะ มานั่งผู้หญิง
โอ้โห นี่เข้าที่ถูกแล้วนะ
ผู้หญิง มีเงินซื้อเสื้อเพชรให้มันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วไม่มี
โอ้โห นั่นก็ไว้หยอกใครไปแล้วความหมับเลย
โอ้
รุ่นนี้ผมก็เอา
โอ้โหดาราช่องเจ็ดสมัยยังไงบอกรุ่นนี้ก็ เอาโอ้โห มึงอย่าว่าแต่กูหายแก่กว่านี้กูยังเคยเอา
นี่
โอ้โหนี่มึงเปิดเผยความจริงแล้วเหรอ
กูก็ทีแรกบอกจะซื้อเสื้อเพชรให้กูก็ลอกกูไปก็ได้กูยังไม่เคยซื้อให้กูเลย
จะบอกว่ารุ่นนี้แหละ
มันน่าเจ็บใจที่หาย
ไอ้หนูช่องเจ็ดนี่มันฉลาดเลือก ฉลาดเลือกโอ๊ย
แหมมัน
โอ้โหเราเม่นโอ้โห
เย้ โอ้หญิงนี่ทุกคนเลยนี่
ยกเข่าถึงหัวเลย
พี่โน พี่โน พี่โนจะเรื่องสักครั้งดิ
โอ้
แน่ๆไปไม่ได้ไปเอกเหยียบถ่ายกระโปรง
โสนั่นนะ
ไม่ แสดงว่ามันยังห่วงกันอยู่
โสนั่นนะ
เออห่วงกันไปเถอะชาตินี้ไม่ได้แดกทางคู่
โสนั่นนะ
ดูใหม่ได้ไหมอ่ะโอ้โห วันนี้เป็นวันที่ดีมากวันนี้
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ ทำไมเนี่ย
โอ๊ยตกใจ
แน่แน่
เออ
โอ้ไปเอาน้ำตักอยู่ทางโน้นนี่
ไม่ได้ กว่าฉันจะผ่านด่านไปถึงเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
โอ๊ยตกใจ ไม่เข้าใกล้เลยอะ หามาจ้างแพงเนี่ยสามคนเนี่ย
มัน
ดูนี่เล่นไปเสียใจเนี่ย
อ้าว
ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้น
ไหนไม่ได้เลย
อุ้ยน้อง เราตกใจ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย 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 เฮ้ยกูทำอะไรไม่ถูกวะ
เฮ้ยลูกวิ่ง
เฮ้ย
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 ไปแล้วนะไปวิ่งโอ้โห
พี่ดูดิพี่ฟิวเขากอดหนูเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
งานรอต้องฟิวขาดไปแล้ว
นี่มึงรวมมาตกใจเลยเหรอเนี่ยไอ้เม่น
เฮ้ย เฮ้ยขากูแข็งเลยกูทำอะไรไม่ถูกมันมาทีเดียวสามคนเลย
ฟิวพี่จะทำอะไรอ่ะจะหอมน้องวิเหรอ ถ้าหากจะหอมน้องวิ หอมน้าก่อน
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
จะทำอะไรน้องวิ
หยุดเดี๋ยวนี้
น้าก่อนนะ
แม่ พระเอกช่องเจ็ดเลย หัวใจ แม่ เมื่อกี้นี้ ร้องเพลงเสร็จ กรี๊ดกราดกันใหญ่ออกมานี่
ฟิว อย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อ
อย่าว่าแต่คนดูเลย
ทำไม
กระทั่งคนแต่งตัว ลุมกันอยู่นะ3-4 คนเนี่ย
ข้างในเหรอ
ปล่อยกูยืนอยู่ตัวเปล่าคนเดียว
โถชีวิต
ไม่มีใครช่วยแต่งตัวกูเลย หนำซ้ำไม่พอ
ทำไม
แม่กูอีกคนหนึ่ง
สายทวีปยังกรี๊ดอีกเหรอ
ไปช่วยเขาแต่งตัวหมดเลยรู้ไหมทิ้งใครไว้กับกู
ทิ้งใครอ่ะ
เจ๊เมย์กับเจ๊เนเน่
โอ้โห น่ากลัวทั้งคู่
อ๋อคนที่พูดเก่งๆเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยเหรอ
นี่เป็นลิเกนะอย่าไปเชื่อง่ายๆนะถ้าเขาบอกจะซื้ออะไรให้อย่าไปเชื่อให้เขาซื้อก่อนแล้วค่อยเอา เพราะไอ้โดนหลอกมาเยอะ
สอนให้เราเสีย
โอ้พี่นี่นายรู้หัวเราะใหญ่เลยถูกใจเคย
ไม่ได้นะแบบนี้เขาหลอกกัน
ไม่ใช่ แล้วจ้อนนั่งใกล้กันเขาเล่าให้ฟัง
เออ
จริงไหมนะจ้อน
เชื่อกูเหอะผู้มีประสบการณ์
ใช่ อย่าไปหลงกลใช่นะ
แล้วถ้าซื้อให้นะต้องระวังนะไม่ใช่ถ้าซื้อให้ถ้าเราไม่ไปก็มาเดี๋ยวมันลักคืนอีก
ไอ้นี่โดนมาเยอะ
ดีไม่ดีที่หมายพาตำรวจมาดักอีก
เดี๋ยว นี่แก๊งนี้ตบมือใหญ่เลยถูกใจ
หนู พี่มีเสื้อเพชรนะ
นี่ฟิวนี่ครับ
ยังไม่
นี่เลยนี่ทางเขาเลยทางเขาเลย
พี่มีเสื้อเพชรนะ แบงค์พี่ก็สามารถนะ
จะเชื่อ
ใช่กันหาที่บอกว่า
ยังไงให้มันได้ใส่เป็นสักสองสามงานก่อนมันจะรักคืนก่อนมัน
ใช่กันที่มาหาที่เขาบอกว่าไม่ใช่น้อง
โน่นโน่นทางโน้นนะผู้หญิงนะมาหาน่ะ
ไหน ถูกค่ะ มาหา
คุยเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะ
พี่เขาหมดแรง
ทำไม อะจ๊ะโอ้โห